แตกสิแมวมาโอ้โหแมวมาลืม สวัสดีชาวนำโชคทั้งหลายนะครับผมวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งนะผมกับสล็อตแปะแมวนะผมแมวนำโชคนะฮะ วันนี้โอ้โห จากเมื่อวานไปที่เราเล่นกันได้ก็แบบ ก็ดีจริงๆเมื่อวานเนี่ยผมอัดไปแล้ว แต่ที่ผมไปลงสังเกตไหมว่านี้ผมลงคลิปตอน10โมงคลิปที่แล้วอ่ะ23จริงๆผมจะลงเมื่อวานแล้วนะผมตั้งเวลาลงไว้เมื่อวานแล้วผมมีธุระไงแต่ผมลืมดูว่าเวลาที่ตั้งอ่ะเป็นวันนี้ด้วยท่านผู้ชม <laughs> ผมก็เลยมาลงวันนี้ให้ <laughs> วันนี้ผมรู้สึกว่าผมมีไอเดียบางอย่างมาท่านผู้ชม ผมว่าผมจะลองเอาสูตรเก่าๆมาใช้ดูนะ ไม่รู้มันใช้ได้ผลหรือเปล่า นะ2ไอ้33อะไรนะสูตร33อ่ะนี่เรากดครั้งที่3นะ2ครั้งที่3ละ โอเคแล้วก็5 3ครั้ง1 2 3แล้วก็7 3ครั้ง 7.5 3ครั้ง โอ้ ไม่ติดว่ะเอาจริงไม่ติดเอ้ยมาช้านะแมวตัวเนี้ยน่ะ เฮ้ย ทิ้งเพื่อนโอเคตะกี้ 7.5 3ครั้งแล้วเราก็ไปที่20ครับผม auto 20เรา bet 10แล้วก็ auto 20ก็สูตรเดิมๆที่เราเคยใช้กันใน EP ไหนไม่รู้เราจำไม่ได้ละสูตรเก่าๆเลย ผมจำไม่ได้ว่า EP ไหนแต่ผมจำได้ว่าผมเคยใช้สูตรนี้อยู่ ผู้คนก็ลองไปหาดูกันเองแล้วกันนะ <laughs> มีการขายด้วยยี่ ก็สูตรนี้ก็จะย้ำอีกครั้งว่า 2.5 3 ครั้ง 5 3 ครั้งแล้วก็ 7.5 3 ครั้งแล้วก็ต่อด้วย10 auto ยาวๆเลยครับผม auto 20 ครั้งครับผมหลายๆรอบ หลายๆรอบนะฮะ อ่ะฮะ วันนี้แปะมาเยอะแฮะ เห็นหน้าปล่อยบ่อยแล้ว คือผมอยากจะถามท่านผู้ชมนะคนว่าวันนี้ช่วยตอบมาหน่อยนะว่าอยากให้ผมชอบให้ผมเล่นเฮ้ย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  แม่งไง เนี่ยวะ ชอบให้ผมเล่นใน อะไรวะแปะแมวหรือโลมามากกว่ากันนะเอาจริง ให้ผมพูดผมก็เล่นได้สองอย่างนะผมก็ไม่ได้เกี่ยงอะไรมากมาย โอเคแล้วก็อ่ะหมดตอน แล้วก็กดเพิ่มไป20ไป แม่งยังไม่ติดอีกเหรอ โอ้แมวมาตัวหนึ่งแล้วเว้ย มาอีกตัวไหมไม่ มีแต่จำนวนที่ดิน ชึบ ตะกี้เราอยู่ที่15แล้วกด15ใหม่ <laughs> ไป ไปโอ้15ถือว่าดีเลย มัน เสียไปยังไม่เยอะมันเราทุนเริ่มต้นที่ 2,000 ว่ะ น่าจะ 2,000 กว่า 2,000 เกือบ 2,000 นะเกือบถึง 2,000 ลงไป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  ว้าว that's very good โอ้แมวมาแต่ไม่มา มาไม่หมดด้วยแมวแย่ว่ะแย่ว่ะ ก็ ไปสักรอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับและกดแชร์กันด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ครับทำคลิปใหม่ๆถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดกระดิ่งกันด้วยล่ะติ๊งติ๊ง <laughs> แกนี่มัน ยุ่งยากด้วยจริงๆ ติดหน่อยซี่ติดหน่อยซี่ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้แปะโอ้โหไก่มาจากไหนวะอะไรวะโอ้แปะโอ้โห แปะเยอะว่ะแม่แปะมาอย่างงี้ อีกสักรอบปะ <laughs> โอ้ยเสียงนี้ฉันเกลียดจริง ตะกี้คือแบบเราได้โบนัสแปะแตกอะผมแปะอะไรตัวแตก ถือว่าดีนะ ถือว่าดีถือว่าดีไปโอ้โห ได้แต่แบบ ไหนแต่มองเธอเดินจากไป แย่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมาอีกรอบหนึ่งแล้วโอ้โหไก่แตกนะครับท่านผู้ชม แหมเอาแปะมาเยอะเลยโอ้โห400ละท่านผู้ชม 2,000 ละ แม่ง เกินไปจริง โอ้โห คือเอาจริงผมพูดครั้งนี้ว่าเมื่อวานนะผมตั้งเวลาลงไว้แล้วแต่ <laughs> ว่ามันลงพลาดไงไปตั้งเวลาผิดเป็นวันนี้ลืมดูโอเค เราหมุน10 ครั้งพอไม่ต้องใช้เยอะแล้ววันนี้เดี๋ยวก็พอละ เราได้แปะมาแล้วก็คุ้มละ เราลงไปที่ 1,900 เนาะ 1,900 กว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามามาสิมาสิมา แย่ว่ะแย่ว่ะ จะมาอย่างนี้จะมาเลยดีกว่า <sighs> โอ้แปะ แมวโง่ ไม่ติดอะท่านผู้ชม ไม่ ตะกี้มัน ทำให้เราแบบ หัวใจเรามันแบบ อันนี้ว่ะ มันคาใจว่ะท่านผู้ชม สักรอบแล้วกัน20เลยไปครั้งนี้20สุดท้ายละ ถ้าไม่ได้คือเราพอละไม่ได้เราก็ปิดพอคลิปพอแค่นี้เราได้แปะมาแล้ว เราเห็นอะไรสวยๆงามแบบแปะแตกหลายตัวละ ดูสิว่ามันจะมีแบบแมวแตกเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาสิมาสิมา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 สิมา มาสิมา แย่ว่ะแม่ง ลุ้นทำไมให้กดลุ้นทำไม แย่จริง ไปดูสิว่าจะมาอีกไหม มาใส่พวกโง่แมวโง่มาเลยเข้ามา เอาแปะอีกแล้วโอ้โหวันนี้แปะ3รอบแล้วแปะแตกแตกมางี้3รอบแล้วท่านผู้ชมวันนี้ สูตรเก่าเนี่ยมันใช้ได้ผลจริงๆเลย แม่ สูตรเก่าๆมันใช้ได้ผลจริงๆวะท่านผู้ชม คือแปะแตกมา3รอบแล้วจริง แต่แมวก็ยังไม่ชักจะแตกไง แต่คือแบบ ในเมื่อแปะมันแตกแล้วท่านผู้ชมมันต้องได้ดิวะอีกสักหน่อยดีกว่า เราหมุนอีกสักหน่อยดีกว่า <laughs> เราหมุนสักหน่อยดีกว่า เอาจริง ไป10พอละ10สักหน่อยดีกว่าเราอย่าแบบ อย่าเพิ่งย่อท้อสิเอาจริง เอาจริงนะ แตกสิแมวมาโอ้โหแมวมาเรียงอย่างนี้แม่ บอกแล้วมันต้องติดอะมันเนี่ยโอ้โหสูตรเก่าๆไม่อยากจะเชื่อเอาจริง ไม่อยากจะเชื่ออะไรจริงๆ ไป ต่อเลยว่าจะติดไปขนาดไหนนะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห เรามีอยู่พันตอนนี้อ๋อคือตอนนี้เราก็กำไรอยู่นะเอาตอนนี้เรากำไรมา200ใช่ป่ะ นี่เราก็กำไรมาต่อเป็นกำไรนี่กำไรหนักเรือมีเนี่ยดูสิเราจะได้เท่าไหร่กันเชียววันนี้ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเอ้า30 32 200แล้ว207แล้วทุกคนไปแล้ว207ไปแล้วฮะท่านผู้ชมเอาผมวันนี้เพิ่มขึ้นไปแล้วผมเพิ่มไปแล้วยังไงต่อครับผมเพิ่มขึ้นไปแล้ว101ครับผมตอนนี้300 398แล้วผมท่านผู้ชมตอนนี้จะขึ้นไปได้อีกขนาดไหนโอ้โหขึ้นไปแล้วขึ้นไปอีกแล้วนิดนึงขึ้นสักนิดอีกสักนิดนึงอีกสักนิดนึงโอ้โห37แล้วครับผม2 436แล้วผมตอนนี้จะไปได้อีกขนาดไหนโอ้ไปขึ้นไปอีกดูซิว่าจะไปขนาดไหนโอ้โห โอ้ว้าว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 สูตรเก่าๆมันใช้ได้ผลนี่ผมจะ เอาละผมตอนนี้ไปยังไงฮะผมขึ้นไปอีกแล้วนะฮะโอ้ขึ้นไปอีกเอาไปอีกไปอีกไปอีกกำไรแล้วผมกำไรเห็นกำไรเหนาะๆนะผม ไม่600แล้วของท่านผู้ชมตอนนี้600แล้วจะมีไก่แตกไหมตานี้ จริงๆไก่แตกก็ไม่สำคัญนะตอนนี้เราก็ได้กำไรแบบมากๆโขแล้วผมไปครับผม200แล้วผม200แล้วยังไงยังไงโอ้ไก่แตกแล้วฮะท่านผู้ชม พูดนี่แหมมากันอย่างล้นหลามจริงๆโอ้โห900แล้วท่านผู้ชมจะไม่ได้ขนาดไหนจะได้ขนาดไหนโอ้ ขึ้นมาอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกโอ้โห ตอนนี้นะฮะฮะ1062แล้วครับผม แหมมีอีกไหมโอ้ยขึ้นไปได้แล้วครับผมตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วผมตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วนะฮะ มันขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วตอนนี้ก็1168นะฮะโอ้โหกำไรอย่างกำไรนี่ประพันกว่าแล้วนะครับผมกำไรนี่ประมาณ 1,300นะฮะกำไร1,300แล้วนะฮะท่านผู้ชม1,300 1,400ป่ะ1,400ประมาณ1,400เพราะเราเริ่มประมาณ1,900กว่านะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรากดรอมันหมดก่อนโอเค หมดละ เดี๋ยวปรับให้มันเลขสวยๆก่อนดีกว่า ปรับเป็นเท่าไหร่2แล้วกัน มัน โอเคแค่นี้น่าจะพอละผมว่าเราพอแค่นี้ดีกว่า ม้าที่ว่าเร็วต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากผม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย